ถือเป็นนักธุรกิจสาวสวยไฟแรงที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในการทำธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้านความงามผิวพรรณและก็สุขภาพชื่อดัง ภายใต้แบรนด์ SUPTAR Thailand นะคะ ของผู้บริหารคนเก่ง คุณฐิติภัทรวรดามีคุณ ที่จัดจำหน่ายทั้งแบบปลีกแล้วก็แบบส่งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ด้วยคุณภาพแล้วก็มาตรฐานการผลิตในระดับสากลนะคะ ตามสโลแกนความสวยต้องมาพร้อมกับการมีชีวิตแล้วก็สุขภาพที่ดี โดยล่าสุดนะคะ ถูกรับคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลสุดยิ่งใหญ่นะคะถึง สอง รางวัล กับรางวัล Brand Award Company สองพันยี่สิบสอง และรางวัล Asia Best Product Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ไปเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง
ค่ะน้ำมนต์นะคะ ทิติพัฒน์วรดามีคุณ ซี อี โอ แบรนด์ SUPTAR ค่ะ product ตัวนี้นะคะเป็น product ใหม่เลยนะคะ เป็นตัวเอเซวิตามินผิวนะคะ ซึ่งเราเปิดตัวไม่กี่เดือนนี้เองค่ะ feedback ตอนนี้นะคะเอ่อเราเปิดขาย หนึ่ง เดือน การันตีได้เลยว่าผลลัพธ์จากลูกค้าเนี่ยคือเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าใช้แล้วมันเห็นผลจริงนะคะ ตัวนี้ช่วยแบบปรับผิวขาวกระจ่างใสได้ดีมากค่ะ เอาจริงๆนะคะก็คือด้วยความที่เราประสบปัญหาผิวคล้ำจากตัวเองแล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่าคนไทยเนี่ยมีแบบปัญหาผิวคล้ำเสีย แล้วก็แสงแดดของประเทศไทยทำร้ายผิวค่ะ เราก็เลยแบบผลิตสิ่งดีๆออกมาให้กับลูกค้าเพื่อคนไทยเลยค่ะ จริงๆก็คือเราขายผลลัพธ์จากที่เกิดจากตัวเองก่อน แล้วก็ลูกค้าเห็นความเปลี่ยนแปลงของเรานะคะทำให้แบบ feedback ตอบกลับมาดีมาก เราขายตัวตนขายตัวเอง แล้วก็ขายแบรนด์ขายคุณภาพของสินค้าด้วยค่ะ มีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เราเน้นในเรื่องของออนไลน์มากกว่า เราก็จะเป็นช่องทางแบบทางสื่อเอ่อเว็บไซต์ แล้วก็ ไลน์ Official นะคะ แล้วก็ Facebook ค่ะอ่าตัวนี้เราจะค่อยๆพัฒนาแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะ ตามสมัยแล้วก็ตามเอ่อความนิยมของลูกค้าค่ะ แน่นอนค่ะว่า SUPTAR ไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะผลิตสินค้าใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ เพื่อลูกค้าตอบโจทย์ แล้วก็เอ่อเพื่อส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะอ่าถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าอยากทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็ฝากช่องทางติดต่อได้ที่ ไลน์ Official นะคะ แอท ซุปตาสี่ห้า หรือไม่ก็ Facebook นะคะ SUPTAR Thailand ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ SUPTAR Thailand สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์รวมไปถึง Facebook Fanpage นะคะ ของแบรนด์ SUPTAR Thailand ได้เลยนะคะ